สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยมายำสาหร่ายแก้วนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เจนะคะ ทำง่ายๆนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีสาหร่ายอ่าสาสาหร่ายแก้วนะคะ หนึ่งถุงนะคะ แล้วก็มี แป้งหมูอ่า เจนะคะ แล้วก็มี เต้าหู้นะคะ หั่นเป็นคำๆนะคะ เสร็จแล้วก็มีแครอทนะคะ ครึ่งหัวหั่นเป็น อะไรสวยๆนะคะ เป็นดอกไม้ แล้วก็มีตะไคร้หนึ่งต้นหั่นซอยนะคะ พริกสีแดงสีเขียวนะคะห้าเม็ดพริกจินดานะคะ ใบมะกรูดหั่นซอยนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็รสดีเจนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ แล้วก็มี หัวกะหล่ำปีลวกนะคะ สุกนะคะครัวไทยทำให้หมดแล้วนะคะ ครึ่งหัวนะคะ ตัวที่เป็น ตัวนี้ก็ เต้าหู้ก็ทำสุกแล้วนะคะ แล้วก็ หมูแป้งก็ทำสุกหมดแล้วนะของของเจนะคะ วิธีทำนะคะยำนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็ใส่ อันนี้นะครัวไทยใช้ของสาหร่ายแก้วนะคะ ของยี่ห้อนี้นะนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ครัวไทยใช้ค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ ใส่สาหร่ายแก้วลงไปเลยค่ะ ใส่ไปทั้งหมดถุงเลยนะคะ แล้วก็ ปรุงด้วยน้ำมะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ยำเพื่อสุขภาพนะคะซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยค่ะ ของเจนะคะ แล้วก็ผงดีเจใส่ลงไปเลยค่ะ ทำน้ำขลุกขลิกก็ใส่น้ำ ต้มสุกไปสักห้าสิบมิลลิกรัมใส่นะคะจะน้ำขลุกขลิกนิดนึงค่ะ แล้วก็ยำลงไปเลยค่ะ ยำลงไปเลยนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะใส่ใส่แดงนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดค่ะ ก็เราก็ ปรุงไอ้นี่ก่อนทำน้ำยำก่อนค่ะ พอน้ำยำดีแล้วค่ะ รสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูที่หั่นซอยใส่ไปค่ะ เค็มหวาน นิดหน่อยแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดนะคะ เผ็ดก็ไม่มากนะคะคนไทยไม่ทานเผ็ดมาก แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ ใส่ตะไคร้ลงไปหั่นซอยนะคะ ยำเพื่อสุขภาพนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ยำสาหร่ายแก้วเพื่อสุขภาพนะคะ สมุนไพรนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะหล่ำลงไปเลยค่ะที่ลวกทิ้งไว้คนไทยจะไม่ทานดิบนะคะ หัวกะหล่ำปีทานดิบไม่ค่อยดีนะคะ รสชาติเค็มนิดหวานหน่อยเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดทั้งหมดสี่รสนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้กับหมูไปเลยนะคะ หมูหมูเจนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ใช่หมูไอ้นี่นะคะเป็นหมูเจนะคะ ยำสมุนไพร สาหร่ายแก้วเพื่อสุขภาพนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ยำเพื่อสุขภาพนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เปรี้ยวนิดหน่อยไม่มากนะคะ เดี๋ยวครัวไทยให้ดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยตักใส่จานนะคะ ยำสาหร่าย ยำสาหร่ายแก้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวดูเลยนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ยำสาหร่ายแก้วสมุนไพรนะคะ เอ่อ ฮะเจนะคะ ยำเจนะคะ ยำเทสาหร่ายแก้ว สมุนไพรนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่จานแล้วนะคะ ยำสาหร่ายแก้วนะคะ เจนะคะ สมุนไพรนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ สาหร่ายแก้วเจนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ สาหร่ายเจเพื่อสุขภาพค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสาหร่ายเจเพื่อสุขภาพ ยำสาหร่ายเจเพื่อสุขภาพค่ะ เสร็จแล้วนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะยำสาหร่ายเจเพื่อสุขภาพน่าทานมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ยำยำสาหร่ายเจเจนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะน่าทานมากเลยค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยจะทำคลิปสั้นๆนะคะ อันนี้ยำสาหร่ายเจนะคะเพื่อสุขภาพนะคะ ครัวไทยทำเสร็จแล้วนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ยำสาหร่ายเจเพื่อสุขภาพนะคะน่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะครัวไทยหวานระรื่นได้ทำยำสาหร่ายเจเสร็จแล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ในช่องและ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะครัวไทยเอาบุญมาฝากนะคะครัวไทยทานเจสิบวันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ